วันนี้ผมจะพาทุกคนบุกป่าอเมซอนกลางกรุงเทพพูดเยอะ
หรือง่ายๆก็คือก่อนที่จะตาย
เมื่อกี้กูเห็นรังมิ้งเฮ้ย
เฮ้ย
เกิดเหตุไม่คาดคิดเจอน้องวรนุชตัวใหญ่มาก
ตัวเบลเลอร์เลยตัวเฮีย
ไอเน็ตถอยอีกไก่โตแล้วไอเน็ตมันตื่นและยังโดนปิงควายดูดขาแบบไม่ทันตั้งตัว
ไอ้แม่ง
อุ้ยมันดูกูหัวท้ายเลย ไอเน็ตเอาโอเค เฮ้ยอีกตัวนึงเหรอเจ็บตรงตูดเอ้ยกูเลือดกูจะหมดตัวแล้วเฮ้ยเอากูไปโรงพยาบาลที คำเตือน คลิปนี้มีคำพูดหยาบคายและไม่สุภาพเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดกราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ เฮ้ยโอ้แม่งฟิตเลย เฮ้ย
ปี้
เฮ้ย
ปี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปี้ ปี้
เฮ้ย
เอางั้นเลยเหรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยพอแล้ววันนี้ทุกคน
ครับผม
ผมพากันหลงที่ปอดของกรุงเทพเราก็มาอยู่กับช่องนัดเนสครับผม
ครับผมหรืออยากเที่ยวก็ออกเลย
อยากเที่ยวก็ออกเลยอันนี้นัดเพื่อนเนสก็คือวันนี้ผมจะพาเนสเนี่ยแบบเราไม่ได้แบบเที่ยวลุยๆกันมาตั้งนานแล้ว
นะครับผม โหนานนานมากนานมาก
ประมาณสัก4 ปีได้อันนี้เรื่องจริง
โอ้อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง4 ปีได้เลย
ใช่ เลยได้โอกาสพามา
ช่วงนี้ผมทำช่องท่องเที่ยวแหละ
ผมก็
แล้วก็แบบอยากมัน
กูก็มันเกิน
แต่ว่าดูเหมือนจะสบายเกินไป
กู
นี่ผมถามนะพาผมมาทำอะไรพวกนี้มันถูกคอนเซ็ปต์เปล่าวะ
ว่าพวกมึงหนักกันมานานแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนเนสนะมาเที่ยวปอดของกรุงเทพก็คือ
เบามาก อ่า
บางกระเจ้านะทุกคนถ้ามาช่องผมมันก่อนเราจะไปอ่ะเราต้องทำของที่ระลึกก่อน เพื่อที่แบบเราเป็นอะไรไปอ่ะอย่างน้อยสิ่งของชิ้นเนี้ยจะให้คนด้านหลังของเราเนี่ย
ว่าคำมันแปลกๆนะ
จะให้คนข้างหลังของเราเนี่ยได้เห็นมันแล้วได้รับรู้ถึงความรู้สึกว่าแบบเราตั้งใจทำมันขนาดไหนก่อนที่เราจะไม่ได้ไปส่งมอบให้เขาแล้วเป็นไงคำพูดกูน่ากลัวปะ
มันเป็นอะไรไป ก็ถือว่าดี
เดี๋ยวผมพาเนทไปทำของที่ระลึกก่อนวันเดี๋ยวเราจะแจกแฟนคลับกูก็ไม่รู้นะในคลิปมีอะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
จบแล้วครับคลิป
จบ
หลอกโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวปั่นจักรยานพาเนทไปทำของที่ระลึกก่อน
ครับผม
ก่อนที่เราจะแบบอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้
ก่อนที่จะจากไปเอางี้ดีกว่า
ใช่ เราไม่อยากจะพูดเยอะ
หรือง่ายๆก็คือก่อนที่จะตายแหละ
<laughs> ประมาณนั้นครับทุกคน
เอามานั้น
โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราพาไปทำของที่ระลึกกัน
โอ้ยมีที่เดียว
นี่นานๆทีเราจะมาได้เที่ยวด้วยกันนะเนทนะ
จริงครับผม
แล้วก็มากับแก๊งพวกเขาเรียกว่าอะไรนะอยากเที่ยวก็ออกเลย ส่วนใหญ่ตอนกลางคืนพวกนี้เฮ้ยกูถามจริงเรามาทำอะไรกันวะมันไม่ค่อยเร้าใจเลยนะ
คือวันนี้ผมถามเลยคุณพาผมมาทำอะไรนะคือมึงเคยดูช่องกูไหม
เคยสิ
<laughs>
เฮีย
มันเข้ากันตรงไหนวะธูปหอมเทียนหอมเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ๆรถยางแตกเอ้ยเรามาชิวๆไงเราแบบ
ชิวๆก่อน
เอาจริงละผมกับเนทเนี่ยเราเจอกันตลอดนะทุกคน
เจอกันตลอดครับผม
แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกันเพราะว่าเนทไม่ว่างเป็นไรอะมึงเป็นอะไรข้างหน้า
ใช่ ครับ คือตอนนี้กูอยากสลับกล้องมากเลยกูอยากแบบถ่ายกลับไปทางเนี้ย
กูอยากถือให้
โอ้ยแบงค์
ไปทางนี้ละ
มันมึง เฮ้ยแบงค์
เฮ้ยไม่มีเบรกไม่มีเบรกไม่มีเบรก
อย่างนี้เหรอโอ้ถึงแล้ว
ทางนี้แหละ ไปทุกคนอะไรวะเนท เฮ้ย
ของที่ระลึก
โอ้ยมึงไปวางไอ้ข้างในมีปอบเปล่า สาธุสาธุที่นี่คือที่ไหนเนี่ยเลียวไปป่ะเน็ต
โอ้ดีเลย
มันต้องอย่างนี้แหละทุกคนแบบไปเรื่อยไป
ลองงี้ลองงี้ คือบางทีชีวิตจะติดคอนเทนต์เยอะ
คนไทยชอบดูอะไรเรียวๆไม่ใช่เราไม่ตั้งใจทำนะเนี่ยทุกอย่างถูกกับไม่เอาตกน้ำไม่เอาตกน้ำนะ
อันนี้เรียว
อันนี้เรียวๆโอ้โห
เอาดิ อุ้ย
อุ้ยหมอคางดำมาเนี่ย
หมอคางดำไม่ได้
เฮ้ย
สักตัวไหมสักเมนู
หมอคางดำนะเอามาอันนี้คือเดี๋ยวผมจะไปแจกคนละตัวหรือว่าเราร่วมกันทำตัวเดียวดีวะ
ร่วมดีกว่า
ได้ถ้าเราร่วมกันทำมึงก็เราว่าคนเราไซส์ไหนใส่ได้มันก็ต้อง
ใช่
XL ป่ะ L ใช่ไหม
คือถ้ามองเป็นงานศิลปะฮะคือทำไปเถอะแล้ว
ไม่มีผิดไม่มีถูก
ใช่แล้วความสำคัญมันอยู่ที่เราช่วยกันทำตรงนั้น
เฮ้ย
เนี่ยเขาเรียกว่างานศิลปะ
เริ่มเลยแล้วกันสวัสดีครับ
มี
วันนี้เราก็อยู่กับอูโน่ลาวทองกันนะ เนี่ย
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ดูดิไม่ใช่เนี่ย
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวนี้อูโน่ลาวทองมาทำผ้ามัดย้อมแล้วเหรอครับมาพี่เราต้องยังไงบ้างอะครับอาจารย์ครับ
หลักการก็คือมัดแน่นหรือว่าเราเอาไม้หรืออะไรไปประกบผ้าไว้เนี่ย มันจะเกิดเป็นลายสีขาวขึ้นมา ตรงส่วนที่เราไม่ได้มัดไว้จะเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อส่วนที่แน่น จะเป็นสีขาว มาเริ่ม
มา
อยากได้ลายก้นหอย
ลุย
มึงอยากได้อะไรก้นหอย
ก้นหอยอยู่ตรงไหนก็ได้หนึ่งลายเอาไปแปะได้
ครับ มึงเลือกเลย
ก้นหอยน้อยๆหอยน้อยๆอ่ะ
ชอบหอยใหญ่
เดี๋ยวครับ
โอเค
ตบลง
ตบด้วยตบ
นี่อันนี้
เนี่ยอย่างเงี้ย
นี้
งานถนัดมึงอยู่แล้วนะ
ค่อยๆดึงตะเกียบออก
มึงจะเหยียบออกอ้าวแน่นไป
แน่นใช่ไหม
ไอ้ ไม่ได้ไปแล้ววันนี้ก็จะจบ โอเค
ตบหน่อยตบ
เนท
มาผม
นี่มีการร่วมมือเสื้อตัวนี้มีการ collab กับพี่อูโน่บางกระเจ้านะฮะ
โอ้ย
ใครอยากเจอพี่เขาต้องมา
ไม่ได้อูหลง
อูหลงพี่เป็นพี่ชายมันอ่ะ
ใช่
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
อ๋อเอ้ย
เดี๋ยวผมเรียนรู้มาแล้วนี่ปึ๊บ
แค่นี้ทำไปเลย
แล้วหนีบ เอาอย่างนี้อย่างนี้ ประมาณนี้ ใช่ไหมครับ
นั่นแหละสาม
นี่เหรอ
ครับ
นี่ปึ๊บ
เหลือพื้นที่เยอะเลย
นี่เดี๋ยวดูผมจะมีลายใหม่ผมเชื่อว่ายังไม่มีใครทำที่นี่
แล้วหักมุมไหมแบบปึ๊กปึ๊กแล้วหักมุมไหม
เรา นี่แล้วเราก็หักมุมด้วยนี่อะไรอย่างงี้
ดูมีความเป็นไปได้เหรอ
มันจะเป็นไงวะ
พับแล้วหยุมสวนไปพับละม้วน
ลายเนี้ยฉีกกูบอกเลย
ทำไม
สวยโอ้ยไม่มีใครทำเหมือนแน่นอนพี่
ประกบด้วยปึ๊บ
ลายนี้นี่เดี๋ยวเสื้อตัวนี้แจกนะทุกคนใครอยากได้ก็คอมเมนต์กันมาดูความเฟี้ยวของลายมัน
มีความเหมือนแบบทิชชู่เปียกนิดนึงนะ
เหมือนกระดาษชำระที่ใช้แล้วแล้วตรงนี้เราจะเหลือไว้
ไอ้ตรงนี้ไว้เซนไงเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นสี
อ๋อเอ้ยก็เซ็นได้เอามันเป็นสีว่ะ
เราต้องมัดไว้ให้เป็นสีขาวมัดไว้
นี่มั่วเลย
เราก็เซ็นสีขาว
มั่วเลยนี่
นี่มัดไว้
อ่ะเสร็จแล้วครับพี่อ้าวร่วมด้วยช่วยกันจุ่มป่ะ
ผมถามงี้นะคือไอ้ตรงทางเข้าอ่ะคือตรงนั้นมันจะมีโอ่งเล็กๆนะมันเกี่ยวอะไรกันไหม
ลงเลยนะ อันนั้นไว้ไหว้นะพี่นะ
เฮ้ย
เอาดี
เอาดีพี่
จะดีเนี่ยดีแล้ว
ดี
ดีไหมเนี่ย
นี่อ่ะมึงไปเล่นอะไรไหมครับท่า
เดี๋ยวน้องไหว้ศาลตายายนี่ศาลตายายโอเค
อ๋อ โอเคเอาโอเคคนแล้วครับ
คนพื้นที่ยังไม่ว่าง ไม่เป็นไรข้ามไปก่อน
จุ่ม30 นาทีนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวจะเนี่ยเห็นไหมเราจะมาเรียงล็อกน้ำน็อกน้ำแล้วก็สุดท้ายน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ครับ อ๋อ อ้าวพี่แล้วเดี๋ยวเราก็อันนี้ 30
30 นาทีครับ
30 นาที
นาทีแล้วก็1 2 3 4
15 นาทีตรงนู้น
อ่ะฮะแล้วก็ตาก
ยกมาตากจบเลย
โอเค
โอเคใช่
เรียบร้อย
ผมว่าระหว่างที่เรารอตรงนี้แหละ
ประมาณ30นาที
ผมจะทำให้มันเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของพวกเรา3 คนเดี๋ยวผมจะไปพายเรือพี่ถึงเวลาพวกมึงแล้วแหละ
ตอนแรกอะไม่ได้อะไรนะ หลังจากที่ถามเรื่องโอ่งไปอะ
โอ้ยนี่เครียดแล้ว
กูเริ่มคิดแล้ว
ทำอะไรมาเปล่าพี่โอ่ง
ทำพี่
ผมเห็นโอ่ง ผมก็จับเล่น
แล้วมาสาดน้ำ
แล้วผมก็สาดน้ำออกจากโอ่ง
ไปเที่ยวไหนห้ามจับ
ชิบหายละ
เอาดูหน้าพี่เขาซีเรียสด้วยนี่
ไปเที่ยวไหนห้ามจับของวัตถุอะไรแบบนั้นนะจริง
จับแล้วจะเสียเงิน
ๆใช่
ใช่
เอามา 200อะไรวะ
เป็นไงแล้ววะ
เอามาทำเลย ขอบคุณครับพี่
จะเชื่อก็ไม่เชื่อแล้วกู
ไปทุกคนเดี๋ยวเราถึงกิจกรรมที่เราควรจะต้องทำกันแล้วแต่ทีเนี้ยผมไปถามเขามาระหว่างที่เราพายเรือมันจะมีทางซ้ายกับทางขวาทางขวาเนี่ยมันเป็นทางปกติผมว่ามันพายชิวเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไม่เคยมีใครพายทางซ้ายไปจนสุดทางนะ
ต้องทำละ เอาพวกเราไง
ถ้ามึงพูดงี้ไปฮะทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบปั่นจักรยานไปขึ้นเรือเจอกันครับเอ้ยรอกูด้วยนะเดิน26 นาทีปั่นจักรยาน5 นาที
เฮ้ย
โอ้ย อะไรวะนะน้องจิมมี่มาทำอะไรตรงนี้นะโอ้ยอย่าเฮียนะมึงไปเล่นพี่เลนนะไอเลนนะมึงไปเอาโอ่งเขาเททิ้งแล้วนะ
ไม่รู้ไม่สนแล้ว
เอ้ยไม่รอกูก่อนนะ ล่าสุดจะให้กูเดินแล้วนะไปกันต่อ เอากูปั่นให้ก็ได้นะ
ไปเลยครับ
เอามึงก่อนก็ได้เอากูให้มึงนำเลยนะงานเร็วงานเร็วแล้วนะไปแล้วนะ1 2 3 เฮ้ยเฮีย
วู้ โอ้
เฮ้ยเน็ต
โห
ซิงอยู่
แม่ feel เดียวอะ ว่าเนี่ยจริงก็คล้ายๆสไตล์ที่ผมไปเที่ยวกันเหมือนกันนะ
มันก็สนุกดีนะ
ก็ชิวๆเรื่อยๆเป็นบางที่
วันหลังมึงปั่นจักรยานมากรุงเทพจะล่ากู
โอ้โหไอสัตว์มึง
ปั่นสักเดือนหนึ่งก็อันนี้เป็นช่วงที่เราเฮฮากันอยู่เพราะเดี๋ยวเราก็จะไปถึงช่วงที่แม่งอันตรายแล้วเราก็ถ่ายเร็วๆสนุก
ผมบอกแล้วว่าคลิปเนี้ยผมไม่แบบไม่ fake content นะผม real นะ
ใช่ เราไปเอาเร็วอยู่แล้วพวกเรามันไม่เฟกอยู่แล้ว
ไปกัน
มึงว่ามึงรู้จักต้นไม้กินคนปะ
ไม่อย่าเบียด
<laughs> มึงรู้จักอ่ะ
ไม่มีมือ
แล้วกูหักเข้าเลย เราหาอะไรกินมาข้างทางเมื่อกี้เจอต้นกระถินว่าจะเรียกไอ้เนสกินอยู่ ไหน
มาดัน
มาดันเนาะ
มาดันวะ
ลูกนั้นนะ
ได้เหรอ
ฝาเลยขอเขาด้วยขออนุญาตนะครับพี่
ขออนุญาตนะครับมันกินได้ กูไม่รู้นะ
ได้มา
ขออนุญาตครับสาธุ
เฮ้ย
เฮ้ย
หวาน
เนสลองนี่หวานจริงวะ
เฮ้ยไม่มึงแล้ว เฮ้ยไงวะ
เฮ้ย
หวานนะ
อร่อยเอาลอง
อร่อยแล้ว
เฮ้ยมันได้น้ำด้วยนะ
ไอ้ขาดนี่ นี่ เอายังมึงอะ
เอาลอง
ลองนอน
ได้อยู่นะ
อร่อยอยู่มันเหมือนมะเฟือง
อร่อย เหมือนใช่
เหมือนมะเฟืองไปกันต่อขอบคุณครับสำหรับต้นมะดันไม่รู้บ้านใครไประหว่างทางมีอะไรให้กินอีกเอ้าไอ้มะพร้าว
ไป โอ้โห
ไปเก็บกันหน่อย ระหว่างทางเราจะพาหาแบบพืชริมทางที่กินได้จริงๆมันกินได้หมดเลยนะทาง
ได้หมดเลยเนี่ย
อะ มะละกงมะละกอเนี่ยเฮ้ยตะขบอุ้ยตะขบของดีอะไรอีกอะอุ้ยแถวนี้เฮ้ยแถวนี้อร่อยเลยไหน
นี่ เฮ้ย ไม่ตะขบสู้ลูกนั้นได้เปล่า
เฮ้ยเขาห่อไว้ด้วยอย่าไปยุ่งเลยเฮ้ย
นี่เปล่าส้มๆนี่ไงส้มๆ
ไหนเอา เจอ เวอร์ ว้า เอานะ เอาคนละลูกคนละลูก คนละลูกคนละลูก
โดนอะไรโดนร่วมกัน
เอาคนละลูกเอาไปหนึ่งสอง โอ้อร่อย ไอ้ต้องกินจริงนะ
หวาน ใช่เหรอ
ลูกนี้แม่งอร่อยจริงกูอยากปลูกไว้ที่บ้านเลยถ้ากูมีบ้านเนี่ย
เฮ้ยเอาเม็ดไปเอาเม็ดไป
อ่ะลองดู
เม็ดเอาไงอ่ะ มันมีเม็ดเหรอวะโอ้ย
เออวะ เป้งๆเลยนะ
เด็ดจัดเนาะดูนะ
ไปดูดเลยมันจุ๊บเลย
อร่อยนะไปต่อไป ไปกันต่อเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะตำลึง
ตำลึงตำลึง
แป๊บนึงสวัสดีครับทุกคนเฮ้ยลูกอะไรกระเด็นนะอ้าวยางรถหลุดอะไรตรงนี้นะสวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะ
ของใคร
ประธานโทษอะไรหลุดวะ
เอออะไรกูหลุดวะ
เฮ้ย
ไอ้แบงค์
ไอ้เบรกหลุด รถกูเบรกหลุด
เออ
เออจริงว่าเบรกหน้ากูหลุด
กูว่า เบรกไม่อยู่
ไอ้ยาแม่งเบรกหลุดตรงนี้พอจะมีแม่แรงยกล้ออะไรไหมครับพี่ ผมพูดเล่นพี่ไม่เป็นไร ไม่กูสงสัย
โอ้ยหลุดจริงหลุดจริง
หลุดจริง
หลุดจริงเนี่ย
เอาแต่มานี่ก่อนเมื่อกี้กูเห็นรังมิม
ใช่เหรอ
นะ
ใช่เหรอ
เนี่ยมิมนะ
โอ้ยระวังนะระวังนะ
หรือยุงวะเฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว
อุ้ย
อ๋อชันนรงค์ไม่แล้วชันนรงค์ต่อยหรือเปล่า
ใช่เหรอ
จริงเหรอเอาไปดิพี่คิง
เอาดิ
นิดหน่อย
กัดนิดหน่อยเหรอดูที่ชันนรงค์ชันเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย มึงเล่นเหี้ยอะไร มึงเดี๋ยวมันบินมาต่อยช่างมันเถอะเดี๋ยวเป็นชันตุรีบไปก่อนเดี๋ยว
ซ่อมเบรกก่อนเปล่าเฮ้ย
ไป เดี๋ยวครับเฮ้ย
มันกัดอ่ะ
ไอเนทกูเจอต้นปีว่ะ
ต้นปีเหรอโอ้ย
โอ้ย โอ้โห
กำลังหิวเลย
อุ้ยนี่ต้นออร์แกนิกกันนะ หลอกเฮ้ยเนทกูเจออีกแล้วโอ้ย
ไอ้ที่อยากกินหมูทะ
พอจะมีเนยไหมนั่นน่ะ
อยากกินหมูทะ
หิวนะ
อันนี้ยังกินไม่ได้แต่นู้นน่ะกินได้กินไว้ด้วย
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
กูต้นอะไรวะน่ะ ไปดีกว่าพี่เขาจะต่อยกูแล้วนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วไปแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับพี่คนไทยใจดีนะ
หายใจดี
อ้าว ไอ้นี่เล่นใหญ่แล้วด้วยนะนี่
มาเรื่องแล้ว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางบุกป่าฝ่าดงกันไปเขาบอกว่าถ้าเลี้ยวไปทางขวาเนี่ยมันเป็นทางธรรมดาใช่ไหมเนท
ได้ครับ
เราไม่ไป
ไม่ไปไม่ชอบ
เราจะไปทางที่แบบคนเขาบอกว่าเขาไปแล้วเขาไม่ได้กลับมาใช่ไปแล้วไม่กลับเหนื่อยก่อน
ไม่ชอบ อ๋อ
แล้วก็ไปไม่ถึงจุดหมายจุดหมายของเราก็คือตลาดบางน้ำผึ้งเราจะดูว่าเราไปถึงหรือเปล่าซึ่งฝั่งนู้นเขาบอกว่ามันค่อนข้างรกค่อนข้างอันตราย ไม่เดี๋ยวเราต้องผัดกันพายเว้ยไปแล้วนะทุกคนนะเฮ้ยยังไม่ไปไหนเลยนะ
เป็นผมเป็น
อ๋อมึงเป็นอยู่เหรอ
อยู่เป็นอยู่
ไปเลยเพื่อนไอเน็ตชนชนเน็ตชนชนชน
ผมเป็น
งามไส้เลยเน็ตงูปะเนี่ย ไอเน็ต
เป็นอยู่เป็นอยู่
เป็นอยู่แปลว่าไม่เป็นนะ กูดูทรงแล้วไปกันต่อบรรยากาศดีว่ะเพื่อน
ทำไมมันเบี้ยวๆวะ
เอ้ย ไม่กูว่ามึงพายเบี้ยวแล้วแหละไอเน็ตจะชนอีกแล้วเน็ตเน็ตเน็ตอีกไม่เอาชนไม่เอาคว่ำอีกเดี๋ยวพัดกันพายนะเดี๋ยวกูช่วยนะ เฮ้ย หุ้ย ตัวยังใหญ่
ไหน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 
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
เฮ้ย
เฮ้ยพายช้าๆพายช้าๆเฮ้ยจะชาร์จแล้วนะอุ้ยอะไรปุดปุดปุ่มปุ่มนั่นน่ะเฮ้ยงูเหลือมอีก
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
ไอ้เน็ตงูเหลือม
ไหน
อ๋อไม่ใช่โฟมนึกว่างูเหลือม
โอ้ย
ไหนยื่นไปได้จริงเหรอ
กูก็ไม่รู้เนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ เฮ้ย อุ้ยเน็ตเจอแล้วเอาแล้ว
เอาชีวิตเรามา นี่แหละนี่แหละ
หล่อแล้วเฮ้ยเน็ตข้างหน้า ทุกคนนะผมว่าเส้นทางนี้มันอ่อนแอเกิน
ว่ามันเรื่อยๆไปหน่อยวะว่าหรือว่าบินโดรนดูไหม
เชอรี่เต็มมื อบินโดรนนี่บินโดรนมาบินโดรนก่อน
ได้บอกว่าต๊อบ
เดี๋ยวเราขึ้นโดรนตรงนี้
ขึ้นจากเรือ
นาทีปล่อยโดรนจากมือ ตัวเบลเลอร์เลยตัวเฮียโอ้ยมึงอย่าเพิ่งไอ้เน็ตไอ้ชิบหายเลย
ดันไว้ดันไว้ดันไว้
เน็ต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 ไอ้เน็ตพายติดไม้พายติดตัวเท่าคนอ่ะโอ้ยโอ้ยเหี้ยบัด
ปีนต้นไม้มันปีนต้นไม้
จริงเหรอ
กลับลำดีกว่า
กลับลำเมื่อกลับลำ
อุ้ยใหญ่จริงใหญ่จริง
เชี่ยนะ
เชื่อสิมันเหมือนรากไม้เลย
โอ้ยตายงามงามงาม
อุ้ยสิอุ้ยเบรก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 
เบรกก่อนโอ้ย
มึงลองรอกล้องไปใกล้ๆดิ
มาไกลสุดเลยเน็ต
เบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้นี่แหละนี่แหละประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวกู ถอยก่อนโอ้ยขำแม่กูหมุนเลย
เดี๋ยวมึง
แป๊บนึงโอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วหาวป่ะน่ะโอ้ย ฮัลโหลเฮ้ยมันลืมตาแล้วเน็ตถอย
ไกลได้อีก
ไอเน็ตถอยอีก
ไกลได้อีก
ไก่กูโดนไอเน็ตเรือจะตามหัวมันแล้วไอเน็ตเน็ตขอร้องไอ เน็ต ไอเน็ต เน็ตเน็ตเน็ตไอโดนแล้วไอเน็ตไอเน็ตมันตื่นแล้วไอเน็ตมันตื่นแล้ว ไอเน็ตเน็ตตื่นแล้วมันตื่นแล้วมันอุ้ยมันจะโดนแล้วไอเน็ตถอยหลังไป เน็ตเน็ตเน็ตจะโดนแล้ว
สัมผัสธรรมชาติแบบใกล้
โอ้โห ตัวมันยังควายนั่นนะไปต่อแล้วนะอุดมสมบูรณ์แท้นะเฮ้ยกูว่ามึงออกไกลๆหน่อยก็ได้เน็ตไอ้ เน็ตมึงบอกไม่เอาคอนเทนต์ไอ้มึงเล่นกูทุกพุ่มเลยแล้วถ้ามีตัวนั้นอยู่แม่งก็กระโดดขึ้นอะไรเน็ตไอ้ มึงกลัวน้ำอ่ะกูต้องช่วยมึงพายแล้วมึงเชื่อเรื่องผีป่าวะเน็ต
นี่ถ้าเกิด ถ้าเอาเรื่องผีจริงๆอะเป็นคนไม่เชื่อเลยเว้ยไม่เชื่อแล้วก็ไม่กลัว
ได้เดี๋ยววันนี้กูจัดให้เลยเอาแบบบ้านหลอนริมน้ำ
คือแบบขอสักทีที่ทำให้เชื่อได้ปะ
เฮ้ยไปกันต่อกูว่าถ้าตรงนี้เราว่ายน้ำกันนะโคตรน่ากลัว เนี่ยดูดิโอ้โห ทางธรรมชาติจัดไอเน็ตมึงก็รีบไป เฮ้ยเน็ตมันลอยคออยู่อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเอ้ยหมามุ้ยปะเนี่ย
โอ้
ใช่ปะ
ย
ใช่ปะ
ไม่รู้
ใช่ปะไอ้เหี้ย
ไม่รู้เลยอีกนิดเดียวเว้ย
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเว้ย กูพายมาตั้งนานเพื่อมาดูแค่นั้นนะ ไปและนี่ก็คือจุดที่พวกเรา มาหากันนะเฮ้ยประเทศไทยมีเรือแบบนี้ด้วยเหรอวะโห
โอ้นู่น
ไททานิกก็นะ
เออ
โอ้โหอ๋อมันเป็นเหมือนโกดังสินค้าฝั่งโน้นนะเดี๋ยวเราไปดูของขวัญที่ระทึกหรือว่าไม่เราอาจจะชิบหายกันระหว่างทางกลับก็ได้
ไม่แน่
มึงอาจจะโดนตัวเหี้ยปีนขึ้นเรือโอเคไปทุกคนเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะต้องพายเรือกลับ
ปึ๊บปึ๊บ นี่แหละปึ๊บ
If the world was ready
โอ้ โหเท่ปะเนี่ยโอ้ยมันฉกมันฉกมันฉก
หายโอ้ยเนทชิบหายแล้วเนทมันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยเนท
โอ้ย
เฮ้ยใบไม้ตกใจตรงกันนะ
ทางดีๆมีไม่ไป
ช่วยด้วยครับ
เฮ้ยแบงค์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  โอ้ย
ยักษ์ลงสวยขอบคุณครับพี่ชายสุดหล่อ อากู ปิงไอ้ปิง ระวังระวังมีปิงไอ้เจ็บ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  ปิงดูดปิงดูดปูดดิงปิงดูด
กู
มันเอาออกไงวะ
แบงค์
อุ้ยมันดูกูหัวท้ายเลย ไอ้เน่เอาออกเลย
มา
ตรงไหนวะเฮียอะไร
เฮ้ยมีที่กูเนี่ย
เฮ้ยให้มันดูดไปก่อนไหม
เฮ้ยไอ้เชี่ยใช่เหรอได้เหรอ
ต้องกระชากออกเลยเหรอ
ดึงออกเลย
เฮ้ยมาไงวะมึงเอาขาจุ่มน้ำเหรอ
ไม่ได้จุ่มโอ้ยมันดูดแน่นว่ะ
เชี่ยแบงค์มาไงไว้สัตว์มีที่กูไหมเนี่ย
ไป
ได้เหรอ
ไอ้กูอดทนไอ้เนสถ่ายไว้ไอ้เอ้ยปิงนี่ เนสถ่ายไว้กูจะตายแล้วเอ้ยเอ้ยปิงดูดไอ้แม่งกัดกูสองข้างปิงมีปากสองฝั่งเหรอวะ ไอ้แม่งดูดเลย
เฮ้ยแบงค์ไอ้แบงค์
เฮ้ยเร็ว เร็วอีก เร็วกูจะไม่ตายใช่ไหมวะเน็ตเฮ้ยอีกตัวนึงเหรอไอ้เจ็บอีกแล้วเจ็บอีกแล้วเจ็บตรงตูดไอ้เน็ตเร็วไอ้ มาจากไหนวะ ไอ้เอ้ยเร็ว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 เจ็บเจ็บเจ็บ เร็วอีกเร็วพอแล้วชนแมวคว่ำแมวคว่ำไอ้เน็ตแมวคว่ำ สะดุ้งเฮือกเฮือกโอ้โหงามไส้พะโล้เค้กยังนงเร็ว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 พี่ครับมีเกลือไหมพี่ปิงดูดขา
เฮ้ยแบ็คแบ็ค
ไอ้โอ้ย เร็ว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 นี่แหละคอนเทนต์โอ้ยควาย
ปิงตัวมันเลย
โอ้โหกูไม่รู้อยู่แม่งจึง
มึงพกอะไรเปล่ามาวะเนี่ย
ไม่มีคอนเทนต์ไหมล่ะตอนแรกแม่งกัดโคตรเจ็บเลยตอนนี้ไม่รู้สึกอะ
เป็นที่ระลึกนะตอนแรกมึงจะดึงดีที่มึงไม่ดึง
กูว่าอยู่มันไม่น่าดึงนะ ไอ้มันแน่นขึ้นพี่มันกัดอย่างแน่นเลย โอ้ยแน่นโอ้ยเหี้ยเลือดกูท่วมเลย
เซ็นเซอร์ไว้เนี่ยอย่างงี้เอากลับบ้านดิตัวเนี้ย
อย่าไปหยองน้องแค่ปิง ปิง
ไอ้แบงค์หามือแบงค์
มาอีกรอบกูย้ำแล้ว น่าจะได้เลือดกูไปหลายลิตรอยู่เฮ้ยทุกคนความรู้ใหม่ปิงแม่งเอาเรื่องว่ะเฮ้ยมีใครอยากโดนดูดอ่ะ เอ้ยกูเลือดกูจะหมดตัวแล้วเฮ้ยเอากูไปโรงพยาบาลทีนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่โดนปิงอ่ะโอเคอะทุกคนเดี๋ยวดูอยู่ว่ากำลังจะไปไหนต่อแล้วฝนตก ขอน้องเขาหลบเลยหลบได้เปล่าครับโย
นี่ไงผู้ใหญ่แบงค์เหรอ
แบงค์ปีไง
แบงค์เก็บผลอ่ะ
แบงค์เปียกฝน
แต่เอกเขาดูอยู่ทุกวันอ่ะเขาดูอยู่
แล้วนี่รู้จักวะเนี่ยพี่คิงไง
ของ
พากันหลงจริงนี่กูหลงมาอยู่ไหนเนี่ย
กลับไหนเนี่ยกลับไหน
กลับกรุงเทพพี่
รู้แล้วครับ
มากลับรามอินทรารามอินทรา
ปั่นจักรยานไปไหน ปั่นจักรยานไปไหน
จะปั่นไปทางไหน
ไปพี่ผมไม่รบกวนเวลาฝนหยุดแล้ว
ไม่เป็นไรมันไม่หยุด
หยุดแล้ว
หยุดแล้ว
ยังวันนี้วันอาทิตย์
หยุดแล้ว อ๋อ
ก็ได้เรื่อยวะเต็มถัง
ไปแล้วขอบคุณครับพี่
ครับครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ไปแล้วว่ะบ๊ายบาย หลังจากที่เราพายเรือเสร็จใช่ไหมเราก็พากันหลงเจอมิตรภาพระหว่างทางวันนี้สนุกไหมวะพวกมึง จริงเหรอวะ ไอเน็ตหนุกปะวะ
จริงเหรอ ดีดี
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านอาหารแล้วเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันฮะโอ้ย แซ่บอีหลี มากมากสั่งมากมากน้อยสั่งน้อยระวังปิงนะโอเคฮะเดี๋ยวเราสั่งข้าวกินกันมาทุกคนก็แวะกินข้าวโอ้โห
ว้าว มาจากคลองบางกระเจ้า
โอ้ทุกคนต้องบอกเลยว่าคลิปนี้แม่งแบบจริงๆเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ได้ประสบการณ์ระหว่างทางมากับเพื่อนนะนั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวกินข้าวฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็หรือมีอะไรคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พร้อมไหมที่จะพากันหลอน
พร้อมมาก
กู
สักครั้งในชีวิต
แอบ spoil มีผีผูกคอตายมีตายท้องกลม <coughs> มีศพติดก็นั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวรอเจอกัน EP หน้าพากันหลอนแต่สำหรับคลิปนี้ฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาฮะแล้วเจอกันฮะ EP หน้าฝากไว้ด้วยฮะ ช่องคุณนัทเนสนะครับผมอย่าลืมไปติดตามแล้วก็พ้องเพื่อนอีก2หน่วยแต่แดงแต่แดงเจอกันฮะ EP หน้าขอตัวลาไปก่อนวันนี้โดนปิงดูดเลือดแล้วเดี๋ยวขอเติมพลังก่อน
When I wake up early in the morning and when I come home at night.